สวัสดีครับ KSL RidingSkill นะครับ กลับมาพบกับทุกท่านครับ ครั้งนี้เรามาแกะกล่องอุปกรณ์เพื่อการขับขี่กันครับ กล่องใหญ่โตเลยทีเดียวสีเทานะครับ ตรงนี้มันจะมีด้านหน้านะครับ เขียนว่า Off-road Boots นะครับ ซึ่งหมายถึงรองเท้าวิบากแน่นอนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ นะครับ UFO นะครับ ซึ่ง เป็นแบรนด์โลโก้ที่เรารู้จักกันมานานนะในสายวิบากนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีตัวหนังสือระบุไว้นะครับ เป็น MX Enduro นะครับ ก็ตรงสายครับใช้สำหรับมอเตอร์คอร์สหรือ Enduro ได้นะครับ ซึ่งพอจะระบุได้ว่าในกล่องนี้มันคือรองเท้าขี่มอเตอร์ไซค์วิบาก จริงๆแล้ว UFO เนี่ยเราจะรู้จักกันในนามของผู้ผลิตชุดพลาสติกอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะมีชื่อเสียงนะครับ แต่กับชุดแข่งเขาก็มีมานานแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าบ้านเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นักนะ ที่ตัวกล่องนะครับยังระบุด้วยว่านะครับ Design by UFO Plus นะครับ แต่ว่ามีตัวหนังสือระบุนะครับว่า Made in China นะครับ Made in China ถามว่าแบรนด์ UFO มีมานานเท่าไหร่นี่เขาแปะติ๊กเกอร์มาให้ดูด้วยว่าแบรนด์โลโก้นี้ใช้มาตั้งแต่ปี 1977 นะครับ 46 ปีมาแล้วนะครับอันนี้เรามาดูรายละเอียดข้างกล่องกันนิดนึงนะครับ ก็ข้างกล่องนะครับ ก็จะมีให้ดูนะ มีรูปให้ดู 2 ด้านเนี่ยด้านข้างนี้ก็ได้ หรือว่าด้านแนวยาวนี้ก็ได้นะครับ ก็จะระบุมานะครับว่าเป็นโมเดล Xander นะครับ Sand ใช้ตัว X นะ Xander นี่ก็แสดงว่าชื่อรุ่นนะครับ Xander นะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าผู้ใหญ่นะครับ ก็จะมีไซส์ระบุนะครับ Euro US UK แล้วก็ Japan ด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละไซส์ก็จะระบุตัวเลขไม่เท่ากัน เดี๋ยวลองแล้วจะบอกนะว่ามันพอดีแค่ไหนกับไซส์ที่ระบุมานะครับ ซึ่งไซส์นี้นะเป็นไซส์ที่ over จากไซส์ที่ผมใส่อยู่ ฉะนั้นไม่ confirm นะครับ เดี๋ยวต้องใช้การคาดเดาจากประสบการณ์ช่วยนิดนึง นะครับ วันนี้เรามา unbox กันก่อนนะครับสำหรับรองเท้า Off-road Boot ของ UFO คู่นี้ครับ ไม่รอช้าเรามาดูดีกว่าว่าตัวจริงมันจะแค่ไหนกัน กับรองเท้าวิบากยี่ห้อ UFO นะครับ เอาออกมาก่อนแถมนี่มาแล้วครับ เป็นสีดำนะครับ ที่ส่งมาที่ผมนี่เป็นสีดำว้าว โอ้โหแรกสัมผัสนี่ผมบอกเลยว่ามัน คือความรู้สึกมันคือรองเท้ายุคใหม่ละ เป็นรองเท้าที่ตั้งใจทำมาเพื่อการขับขี่ที่ให้ประสิทธิภาพที่ดี แล้วก็ความรู้สึกผมนะ ยังไม่รู้น้ำหนักนะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเบานะครับ มันเบา เอาละเดี๋ยวผมเอาออกจากกล่อง แล้วเดี๋ยวเรามาดูละเอียดชัดๆกันอีกทีครับ ครับในกล่องก็จะมีแน่นอน ข้างซ้ายก็ต้องมีข้างขวามานะแล้วก็ นอกจากนั้นก็จะมีนี่เห็นมีคู่มือ นะครับ Boots Care Manual นะครับเป็นคู่มือการดูแล นี่คือตัวเป็นๆของเขา ความรู้สึกเป็นไงครับพอได้เห็นแล้วความรู้สึกเป็นไงเหมือนผมไหม ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นรองเท้าร่วมสมัยนะเพียงแต่ว่า เจ้าตัว grip lock เนี่ยล็อกสายเนี่ย นะครับ มันเป็นสีโลหะที่ตัด กับสีดำของตัวรองเท้ามันเลยทำให้ดูยังเป็นรองเท้าแบบมันยังไม่ modern ซะทีเดียวอ่ะ มันยังรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายของความ เป็นยุคเก่าอยู่บ้างนะครับแต่ว่าด้วยรูปทรง ด้วยดีไซน์ ของตัวรองเท้าเนี่ย มันมาในลักษณะของรองเท้ายุคใหม่แล้วครับแน่นอนอันนี้ผม confirm เลยนะครับ เอาละมาดูในส่วนรายละเอียดของรองเท้า พื้นครับ พื้นเป็นพื้น อัดกาว นะครับไม่ใช่พื้นเย็บแล้วนะ เป็นพื้นกาวนะครับ มาดูฝ่าเท้ากันนะครับฝ่าเท้าก็จะเห็นเป็นนะครับเป็นร่องลายไม่ลึกนะครับฉะนั้นเนี่ย ผมว่าถ้าดูฝ่าเท้าแล้วมันกระเดียดไปทางโมโตคอร์สนะทางรองเท้าสนามซะมากกว่าที่จะไปใช้แบบ Enduro นะครับ มันเป็นลายเล็กๆถี่ๆนะครับหลายลายในแต่ละส่วนของฝ่าเท้าซึ่งก็จะใช้ในการยึดเกาะที่แตกต่างกันออกไป วัสดุส่วนใหญ่ที่ใช้ทำนะครับตอนนี้นะครับเป็นพลาสติกแล้วนะครับซึ่งก็จะมีในส่วนของ หลังเท้านะครับส่วนป้องกันนิ้วเท้านี้ออกแบบเรียบนะดูเรียบง่ายลายไม่เยอะนะครับในส่วนป้องกันหลังเท้านะจะเห็นว่าตรงนี้เป็นพลาสติกเรียบแล้วก็จะมีลายกันลื่นในบริเวณที่ต้องใช้งัดเกียร์นะครับ แล้วก็ ด้านในนะครับดูด้านในนะมันจะ ปิดแผ่นป้องกันนะครับตั้งแต่ตัวเท้าแล้วก็ต่อมาถึงส่วนที่เป็นจอย คือเป็นจุดหมุนของตะตุ่มของข้อเท้าเนี่ย นะครับก็จะเป็นชิ้นพลาสติกนะครับที่มีแถบกันลื่นผมดูรายละเอียดด้านหลังแล้วผมให้คะแนนเรื่องการป้องกันไว้ค่อนข้างดีเพราะว่า จากพื้นด้านล่างนะครับมาจนถึงส้นเท้านะครับส้นเท้าแล้ว ยาวขึ้นมาถึงจุดเอ็นร้อยหวาย นะครับขึ้นมาถึงน่องเลยอันนี้คือเป็นแนวป้องกันที่มีวัสดุแข็งป้องกันตลอดแนวนะครับฉะนั้นเรื่องการป้องกันเนี่ย ผมให้คะแนนไว้ค่อนข้างเยอะนะน่าจะป้องกันได้ดี มากๆเทียบเท่ากับตัวท็อปของหลายๆรุ่นผมไม่แน่ใจว่า UFO เนี่ยมีกี่รุ่นนะถ้าดูลักษณะของการดีไซน์การป้องกันรวมถึงการบล็อกจุดหมุนข้อเท้าเนี่ยตัวเนี้ยเทียบได้กับตัวท็อปของหลายๆยี่ห้อนะครับซึ่งมันจะออกแบบให้สามารถยุบเข้าด้านในได้นะครับยุบเข้าด้านในนี้ได้แต่เวลาถ่างออกนะครับเวลากางออกเนี้ยมันจะบล็อกเอาไว้นะครับบล็อกไว้นะครับตัวนี้นะครับมันจะป้องกัน นะมันจะมี stop ของมันอยู่นะครับเป็นแนวป้องกันคือเป็นเกราะแข็งป้องกันมันก็จะช่วยบล็อกไม่ให้เท้าเราเนี่ย เกินองศาที่มันควรจะเป็นนะครับป้องกันการบาดเจ็บได้ด้วยถามว่ามันบล็อกเยอะไหม ก็ไม่มากนะมันยังสามารถให้ตัวในการขยับเท้าได้ประมาณนี้เลยเนี่ย ถือว่าให้ตัวได้ดีกว่าหลายๆรุ่นนะครับ มาดูสายรัดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นครับเป็น4เส้น แล้วก็ใช้การเลื่อนสไลด์นะครับในการ ขยับปรับความยาวของ strap หรือสายรัดเนี่ย นะครับเหมือนกันเหมือนกับทุกยี่ห้อที่ใช้มานะครับก็คือเป็นฟันเป็นแถบที่เป็นฟันหยักนั่นเองนะครับ พอเปิดสายรัดออกมานะครับก็จะเห็นผ้าใบกันน้ำนะครับซึ่ง อยู่ในระดับค่อนข้างสูงนะ สูงเลยแหละอยู่เหนือสายรัดตัวที่3นะครับแล้วก็วัสดุด้านในนะครับก็จะเป็นวัสดุบุด้านในที่อ่อนนิ่มนะครับแล้วก็มีรูระบายทั่วเลยนะครับที่ปลายของ ด้านบน top boot เนี่ยก็จะเป็น วัสดุเวลโครนะครับแถบตีนตุ๊กแกหรือแถบเวลโครนั่นเองนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ด้านหน้าก็จะเป็นหนังเทียมนะครับส่วนวัสดุโดยรอบที่ด้านในเนี่ย นะครับด้านในเนี่ยก็จะเป็นผ้านะครับผ้ายืดไม่มีความไม่ยืดหยุ่นนะครับไม่มียืดหยุ่นก็จะเป็นวัสดุประเภทตายตัว นะครับติดเข้าไปแล้วก็รัดนะครับ ตรงนี้มันดูเท่จริงๆนะในจุดของระบบป้องกันข้อเท้าตรงนี้ มันดูเท่และแข็งแรงนะครับเวลากระทบกระแทกกับตัวรถขณะขับขี่ก็ป้องกันได้ดีเลยแหละและผมคิดว่าตัวนี้ระบบป้องกันด้านหลังเนี่ย ช่วยได้เยอะนะครับโดยเฉพาะกระดูก แนวน่องของผู้ขับขี่เนี่ยอันนี้สำคัญมากนะครับ ส่วนพื้นนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับโดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยความรู้สึกหนึ่งตลอดระยะเวลาที่ผมหยิบจับเขาเนี่ย มันรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่ เบาครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่หนัก น้ำหนักมันเท่าไหร่เดี๋ยวชั่งดูเลยแล้วกันนะน่าจะใส่แบบใส่ได้เบาๆเลยอะตัวเนี้ยเอาละผมมีตาชั่งแล้วตอนเนี้ย นะครับเดี๋ยวผมจะชั่งเลยว่า น้ำหนักต่อข้างเท่าไหร่นะครับวางเอาไว้ปึ้ง 1,827 กรัมครับ 1.8 กิโลกรัม 1 ข้างนะครับ 2 ข้างก็3 กิโล 6นะครับถือว่าเบาไหมถือว่าหนักไหมผมรู้สึกผมความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักมากส่วนที่มีน้ำหนักเยอะผมรู้สึกว่าอยู่ที่พื้นซึ่งพื้นเป็นส่วนป้องกันซึ่งควรจะดีที่สุดสำหรับ รองเท้าบูทเพื่อการขับขี่มอเตอร์ไซค์วิบากนะครับ สำหรับเรื่องขนาดและไซส์นะครับ ตัวนี้นะครับคู่นี้เขาระบุมาว่า มันเป็นไซส์ ยุโรป 44 นะ US เบอร์ 10 นะครับ UK เบอร์ 9 แล้วก็ Japan เบอร์ 28 ลองเทียบดูจากที่ผมให้ข้อมูลไปนะครับ ผมใส่แล้วผมรู้สึกว่ามันใส่แล้ว ใหญ่กว่าไซส์เท้าผมเล็กน้อย คือเป็นขนาดที่ใส่แล้วขับขี่ได้ มีพื้นที่ ปลายเท้าเหลือเล็กน้อยนะครับไม่ได้ฟิตพอดีไม่ได้แน่นนะครับใส่แล้วรู้สึกว่าตัวเนี้ยน่าจะอยู่เป็นเบอร์ 9 แหละมันเหลือนิดเดียวนะครับมันเหลือพื้นที่ปลายเท้านิดเดียวไม่ได้เหลือเยอะนะครับใส่แล้ว มั่นใจว่าขี่ได้แต่ว่า เท้าเนี่ยตัวฝ่าเท้าเนี่ยก็จะไม่อึดอัดมากไม่ได้เต็มเปี้ยแบบพอดีเหมือน Leatt ที่ผมใส่อยู่ในปัจจุบันนะ คือจะให้ข้อมูลอ้างอิงอย่างนี้ดีกว่าว่าปกติผมใส่รองเท้านักเรียนเนี่ยเบอร์ 42 นะครับหรือว่าเบอร์ 8 นะครับแล้วก็ถ้าเป็นรองเท้าขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยจากที่ผมเคยใช้มานะก็จะมีถ้าเป็น Instinct Fox นะครับจะเป็นเบอร์ 9 Alpine Star Tech 10 จะใช้เบอร์ 9 นะครับนอกนั้นเนี่ยผมจะ standard อยู่ที่เบอร์ 8 นะครับ ก็เป็นอีก ยี่ห้อหนึ่งที่ไม่คุ้นนะสำหรับรองเท้าวิบากแต่ว่าถ้าจะนับอายุอานามในวงการประสบการณ์เขา 45-46 ปีเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาไม่ใช่น้องใหม่แล้วก็ด้วยแนวคิดการดีไซน์รวมถึงการป้องกันเนี่ยก็อยู่ในระดับ top เลยทีเดียวนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของรองเท้าเพื่อนักขี่ วิบากไม่ว่าจะเป็น Enduro หรือ Motocross นะครับ ถ้าสนใจก็ทักทายมานะครับราคานะครับราคาจำหน่าย 10,900 บาทนะครับ 10,900 บาท สนใจติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ชมกันจนจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ